อ่ะ
ประจำเดือน
สวัสดีค่ะคุณแม่ คุณแม่มีความ การย้อมสีธรรมชาติเนี่ยมีความเชื่อว่าการย้อมด้วยครั่งใช่ไหมเขาเรียกครั่งไหมพี่
ครั่ง
ครั่งเนาะ
จ้ะ
ครั่งคือให้โทนสีชมพูกับผ้าไหมนะคะใช่ไหมแม่
โทนสีแดงครั่ง
โทนสีแดง
จ้ะ สีแดง
อ๋อ โทนสีแดงนะคะแม่บอกว่าถ้าคนที่มีประจำเดือนเนาะ
ใช่ ตอนที่เขาโทรก็เขาไม่ให้ไปใกล้
ย้อมย้อมย้อมตอนเขาย้อม
แล้ว ตอนเขาย้อมน่ะ ตอนเขาย้อมพูดผิดเมื่อกี้น่ะ
อืม ตอนเขากำลังทำการย้อมสีผ้าไหมนะคะที่จะให้ติดสีนะแล้วถ้าคนที่ผู้หญิงที่มีประจำเดือนเขาถ้าไปใกล้เนี่ยจะทำให้กระบวนการย้อมสีเนี่ยมันไม่ติดหรือว่าสีเพี้ยนไป
ใช่ใช่
อ๋อนี่คือความเชื่อเลยนะคะทุกท่านก็
คือเป็นความจริง
เป็นความจริงไม่ใช่ความเชื่อเป็นความจริง
คือความ สอบถามได้นะคะ เอาผืนนี้1,900 1,900
สวัสดีค่ะวันนี้โบจะมาแชร์ประสบการณ์จากผู้ที่เคยทอผ้าไหมและก็ร้านนี้จะเป็นผ้าโฮสีธรรมชาตินะคะเพลินนั่งคุยกันไปแล้วมีเรื่องที่น่าสนใจมากก็คือ การย้อมสีธรรมชาติของชาวบ้านนะคะก็คือ
มีสีพวกเนี้ยค่ะ สีนี้สวยค่ะพี่
ถ้าเป็นโทนสีแดงจะใช้
แต่ อันนี้มันมาถูกกว่า
ครั่งในการย้อมและเขามีความเชื่อว่าเมื่อ
อันนี้หนึ่งชุด4 เมตร
ในขณะที่เกิดการย้อมอยู่
ตัดได้ค่ะ
ตัดได้
ในการ
แบ่ง
ค่ะ
ทำการ
ได้
นี่ถ้าอันนี้ 1,700เนี่ย
ย้อมอยู่เนี่ย ถ้าผู้หญิงที่มีฤดูนะคะ
ถ้ารุ่นนี้แต่อันนี้มันมาแพงกว่าก็เลย
ไปใกล้นะคะจะทำให้กระบวนการย้อม
อันนี้เขาทอได้สวยเป๊ะค่ะ ละเอียดแน่น
สีลงไปในเส้นไหมเนี่ยมันไม่ติดนะคะหรือถ้าติดเนี่ยสีจะเพี้ยนไปไม่ได้ตามที่
จับดูก่อนก็ได้ ลดได้เท่าไหร่คะแม่
ต้องการ จูงกะแมววังโปนตอนแตรกขยมก็มใหญ่เรืองแลกเปลี่ยนเนาะ
ฮะ 1,850 พี่เอติไร 1,800 แล้ว
กียอมสีธรรมชาติของ
1,800พี่เอาไหม
กียอมสีธรรมชาติ น้องสบะน้องสปุโซเนาะ กีทามือสไตรแดเมียน
แต่สีนี้มันมาแพงกว่าสีนี้ถ้าสีนี้
เกิด กีทาเกิดเมนเนาะก็คือเกิดฤดูมือโมบีด
1,700 เราเคยเห็นแต่สี
โม บีดกี
แล้ว
ยอมสี
อันนี้
ต้องได้สีนี้มาเนี่ย
เมียนมันเจี๊ยบ ไม่เอาบางโอน
เรื่องมันมาแพงกว่า
เจี๊ยบหรือเจี๊ยบแต่ก็สีนางเปลี่ยนแต่อันนี้ก็แบบ เนี่ยสดาเพยเนี่ยก็สนจัดเลยเพราะว่า
มันไม่ใช่ชมพู
แบบ มันเคยลื้อเนี่ยก็เกิดความรู้เลยแต่แม่ก็ทาเมนความเชื่อแต่เกิดมันเรื่องมันเต็ม
โอ้โหบ้านพี่เนาะ
และแม่บอกว่ามันไม่ใช่ความเชื่อนะคะมันเกิดขึ้นจริงนะคะทุกท่านอันนี้ก็
เนี่ย
เป็น
วดลายนี่หายปีไงน้องยมโยตัวจัด
อยากที่จะแบ่งปันข้อมูล
ห้องเสวย
ลึกๆนะคะที่ท่านไม่รู้เกี่ยวกับ
สมเด็จพระเทพ สมเด็จ
ผ้าไหมนะคะ
ซื้อเอง สมเด็จก็คือ
อันนี้เป็นร้านที่น่าสนใจมากจะขายแค่เฉพาะ
จัดจา สมเด็จซื้อ ทั้งหมดเลยอ่ะแบบว่าอุ้ยทำไมปังขนาด
วันเสาร์วันเดียวแล้วก็ ไม่ได้ขายที่อื่นนะคะแล้วก็จะมีแค่
จ้า
Facebook เท่านั้นนะคะ
แล้วก็
ทำไมยายไม่ได้รู้
มีผ้าของนักเรียนด้วย
ชื่อว่าจันดาวผ้าไหมเมืองช้างนะคะ
ส่วนหนึ่งเอาไปจัดก็ลวกตั้งอัพเลย ก็กี่ติงอย่างลวกแมวตั้งอัพไง
บ้านมากนัดนาจะเนาะ
นี่ ก็จะมีคนมาซื้อแกตลอดเลยนะ
เต้ยมมันลวดลายยมลวด 25,000เอากี
จะมีคนมา
ขนาดลวกเอาลวกสดาย
เขาเอาไปจัด
ซื้อเขาตลอดเนาะ
ห้องเสวย
จัด
และร้าน
ไง
ห้องเสวยสมเด็จพระ
นี้จะเน้น
พี่ได้ดู
เทพ
ผ้าโฮล
อยู่
จ้าทีนี้
ที่เป็นสีธรรมชาติเท่านั้นนะคะเนี่ย
ท่านเห็นท่านก็ สมเด็จท่านอ่ะ
โฮลของเขาคือธรรมชาติสีธรรมชาติทั้งหมด
เดินเข้าไปในห้องน้ำ
และวันนี้เขาก็ได้ผ้าโฮลสีธรรมชาตินั้นคือสีชมพูเพิ่งตัดมาจากกี่
ทีนี้ท่านก็ออกมาคืนเพื่อที่จะไปส่งงานต่อแต่ว่า ออก ก้าวได้ขาเดียว
เขาจะ
ถอยกลับมาคืน
ไปซื้อกับคนที่ทอเลยก็
หันมาจับผ้าบอกว่าเนี่ยผ้าของ
โฮลพี่กุล
คือเขาจะต้อง
เขาเนี่ยมันสวย
เลือกคนทอที่
โฮลพี่กุลไง
ไปอันรู้กันว่าท่านจะเอา
ทอผ้าไหมแล้วมันแน่นแล้วก็
พอก่อนกลับแหละท่านก็เรียกให้เข้าไปกราบทูลว่า
ทอแล้ว การขัดเส้นไหมเนี่ย
โอ้ย
มัน
เนี่ย
ทำไม
จะตรงกันนะคะก็วันนี้โบก็
ทำที่ไหนทำยังไงใครเป็นคนทำเอามาจากที่ไหน
ดีแท้
อยากที่จะแบ่งปันข้อมูลอัน
ท่านก็เริ่มถาม
ได้บุญเป็นบุญ
นี้แหละค่ะรู้สึกว่ามัน
ก็เลยได้ขายให้ท่านไป
วาสนา
น่าสนใจมากนะก็ถ้าใครสนใจ
ส องผืน เอา 5,000เอง
ที่โบทำวิดีโอแบบนี้
ไม่กล้าเอาแพงใครกี่ทาลวกอะไร
เรื่อง ที่มันลี้ลับลี้ลับนะคะก็สามารถช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม
จ้า
นี่
ด้วยฝากคอมเมนต์ได้นะคะ
บอกสำบอก
ก็รายชอบแดกมงแม่รีวิวไงแน่เนาะก็โอยช่วยกดติดตา
เมียนโอ้ย
ม กดติดตามเนี่ยก็กดแชร์พังเนอร์เนี่ยก็จองเด้งเรื่องโอยเกี่ยวกับ
หนูไม่มีฐาน
ซุปเปอร์สบายโซดของจังหวัดสุรินทร์ก็โอยเซคอมเมนต์โมพัง
น่ะ ทุนต้นทุนมันสูง เราก็ไม่กล้าขายเนาะ
กลัวอะไร
คือยมจังบานพื้นนูเตอร์นะ
ก็บ้านพี่มีชื่อเสียง
โยมัว
จ้า
เรื่องผ้าโฮล
แต่ว่าบ้านพี่มีเสียง
เนี่ยมือมา
พี่ก็เลยต้องเอามาเป็นเอกลักษณ์
รอครั้งนะอุ้ย
ชอบ
ของร้านพี่
โฮที่ไอเนี้ยเปลี่ยนต้นทุนถ้าเป็นเรื่องที่มันอ้วนกว่านี้ หนูก็ไม่มัก
อ๋อกี่เจ๊ กี่เด้งเรื่องนั่นหนูเนาะมันนึกกี่โยพาไม้ตะลวกกี่เด้งเรื่องอ่ะ
ตัดเสื้อสวย
นู่นอันนู้น
โยมขอโทษสปวดกัดเอา
แล้วอยากได้มากเลยนะคะทุกท่านอุ้ยดูสิคะ
ไปต่อตีนสิ้นได้
ดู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 